こんにちはโปเต้ですสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ เมื่อวานหยุดการถ่ายคลิปไป 1 วันนะครับ เพราะว่ามัวแต่ไปวุ่นวายกับเจ้านี่อยู่ ทิ้ง <laughs> ทั้งวันเลย ของเล่นใหม่ของเล่นใหม่ วันนี้กลับมารีวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ว่าจะนำผลิตภัณฑ์อะไรมารีวิวนะครับผม ก็วันนี้เหรอน่าจะเป็น serum ก็ไม่เชิง serum ซะทีเดียวครับ มันคือ face oil นะครับ เป็น face oil เป็นออยล์บำรุงผิวหน้านะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าอย่างผิวมันอย่างผมเนี่ยใช้ได้ไหม แล้วมีปัญหากับการใช้ face oil หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ และผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ วันนี้เรานำเสนอในแบรนด์ทางฝรั่งเศสอีกแล้วนะครับ เรามาฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศส แล้วคั่นด้วยญี่ปุ่นนะครับ แล้วกลับมาฝรั่งเศสอีกครั้งนะครับ วันนี้เจ้าแบรนด์นั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าแบรนด์อะไร มาเรามาดูกันนะครับในแบรนด์ฝรั่งเศสตัวนั้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือทรมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราขออ่านชื่อเขาเต็มๆหน่อยสิเขาชื่อว่า Guerlain Abeille Royale นะครับ Youth Watery Oil นะครับ มันไม่ใช่ serum เหรอ ไม่ใช่ซะทีเดียว มันคือ face oil นะครับ แต่มีส่วนผสมของ serum อยู่ในนี้ด้วยนะครับผม เจ้า face oil เนี่ย เห็นชื่อเขาไหมครับ เขาเขียนว่า Youth Watery Oil คำว่า Youth Watery Oil เนี่ยเขาจะมีการผสานเทคโนโลยีอยู่ไว้ 3 ตัวนะครับผม คืออะไรบ้าง 1 ก็คือ serum ที่มีความเข้มข้นสูงนะครับผม 2 นะครับก็คือ oil นะครับ เราได้ยินคำว่า oil อยู่แล้วในชื่อของเขาใช่ไหม Youth Watery Oil คราวนี้ oil ก็คือน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยเขามาช่วยเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะครับผม มีความชุ่มชื้นที่ดีงามนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือน้ำนะครับ water นะครับผม น้ำมาช่วยอะไร น้ำมาช่วยทำให้เนื้อของ oil นั้นเบาบางยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันส่วนเกินไว้บนผิวหน้านะครับทำให้เรามีผิวที่ชุ่มชื้นกำลังดีโดยที่มี oil เนื้อเบาบางเคลือบอยู่นะครับ อันนี้คือความหมายของ Youth Watery Oil นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีตัวสำคัญของเขานะครับ เขาชื่อว่าเทคโนโลยี Black Bee Repair Technology นะครับ เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ Black Bee ก็คือผึ้งดำเขาได้มาจากผึ้งดำนั่นเอง และผึ้งดำเนี่ยเป็นผึ้งดำที่เป็นสายพันธุ์ที่หายากในประเทศฝรั่งเศสนะครับ อยู่ที่ไหนของฝรั่งเศส อยู่ที่เกาะอูซองนะครับผม ที่เกาะนี้จะมีอากาศบริสุทธิ์ติดอันดับโลกนะครับ แล้วเจ้าผึ้งดำเนี่ยก็จะมีการอาศัย แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะอูซองนี้แหละครับ แล้วก็เขาก็ได้ไปวิจัยเกี่ยวกับเจ้าผึ้งดำแล้วนำสารสกัดจากผึ้งดำเนี่ยมาใช้ในเครื่องสำอาง แล้วก็สกินแคร์ของ Guerlain นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันในไลน์นี้เขาชื่อว่า line Abeille Royale เนี่ยมีหลายตัวมากนะครับผม เช่น serum นะครับ น้ำตบนะครับผม แล้วก็พวกเป็นมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันมีตัวไหนแต่ตัววันนี้ก็คือเป็น Youth Watery Oil นะครับเป็น Face Oil ที่ผมจะนำมารีวิวนะครับ ในเรื่องของสารสกัดหลักที่ทางแบรนด์ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับแน่นอนล่ะว่าก็ต้องเป็นสารสกัดจาก Black Bee นะครับจากเจ้าผึ้งดำนั่นเองและร่วมกับอะไรร่วมกับเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์ได้คิดค้นขึ้นนะครับชื่อว่า Black Bee Repair Technology นะครับผมอันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทางแบรนด์คิดค้นขึ้นเองนะครับผมเขาช่วยเรื่องอะไรแน่นอนล่ะ1เขามาเพื่อซ่อมแซมผิวนะครับนี่คือสิ่งโดดเด่นที่ทางแบรนด์เขาภูมิใจนำเสนอ1มาซ่อมแซมผิวกู้ผิวโทรมนั่นแหละครับคล้ายกันไหมกับพวก serum ตัวก่อนหน้านี้ผมบอกแล้วว่า serum ที่อยู่ในระดับราคานี้หรืออยู่ในระดับ range เดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องกู้ผิวโทรมเนี่ยต้องมาเหมือนกันทุกแบรนด์ทุกตัวนะครับผมมากู้ผิวโทรมซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมผิวนะครับในกรณีที่พักผ่อนน้อยนะครับผมในกรณีที่ไปโดนแดดจัดๆมาเนี่ยนะครับเอาตัวเนี้ยเข้าไปโบกได้เลยนะครับแล้วผิวคุณก็จะดีขึ้นนะครับผมอันนี้คือความโดดเด่นในเรื่องของสารสกัดจากผึ้งดำเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเนื้อสัมผัสและกลิ่นของเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในวิธีใช้เนี่ยคุณจะเห็นไหมครับมันจะมีฟองพวกนี้อยู่จะเป็นข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวกเม็ด pearl นะครับเนี่ยให้เราเขย่าเบาๆก่อนนะครับแต่อย่าไปเขย่านะส่วนใหญ่ผมจะใช้การกลิ้งขวดนะครับให้เม็ดมันลอยล่องขึ้นไปอยู่ในตัว watery oil ของเราด้วยนะครับ ตัวนั้นเป็นไอตัว pearl นั้นเนี่ยก็คือพวกตัว serum นะครับผม ทีนี้พอมันนี่กระจายตัวเห็นไหมครับเป็นเม็ดสีทองกระจายตัวเต็ม watery oil ของเราเสร็จให้เราบิดฝาขวดกรึบๆนะครับเป็นการ dropper นะครับตัวนี้เป็นหัว dropper นะครับแล้วจะมีสัญลักษณ์รูปผึ้งนะฮะจริง ฝาสีทองนะครับหรูหราไฮโซนะครับแล้วก็บีบซึบหนึ่งทีนะครับ แล้วปล่อยคราวนี้มันก็จะสูบขึ้นมาแล้วนะฮะคราวนี้วิธีใช้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นเขาเอาไป drop บนผิวหน้าเลยซึ่งผมไม่ทำแบบนั้นนะผมกลัวว่าเราไม่รู้ว่าผิวหน้าเราสะอาดเพียงพอมากแค่ไหนการเอาเจ้า dropper ไปสัมผัสกับผิวหน้าของเราเนี่ยมันก็อาจจะเสี่ยงที่1 dropper ไปสัมผัสกับอากาศ2ไปสัมผัสกับผิวหน้าแล้วเราเอาลงไปจุ่มแช่อยู่ในเจ้า serum oil serum ของเราเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เสื่อมประสิทธิภาพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมกังวลผมก็เลยจะ drop ใส่มือทุกครั้งนะครับอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวดูเนื้อไปด้วยกันเลยนะครับผมนี่ เป็นเนื้อ oil ใสนะครับแล้วก็จะมีเม็ด pearl อยู่ใน dropper นะครับเวลา drop ลงมาแล้วเนี่ยฮะเห็นไหมครับ โหเป็นน้ำอ่ะมันคือ oil ที่เป็นเนื้อน้ำมากนะครับเดี๋ยวขอปิดฝาก่อน เดี๋ยวหกแล้วเรื่องใหญ่เลยผมบอก ร้องไห้เลยนะบอกเลย จะเห็นไหมนะ เนี่ยครับไหลเลยฮะไหลแบบไหลไหลไหลเลย เนี่ยครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก็จะบี้เม็ด pearl ให้แตกในมือเนี่ยแหละครับแล้วก็ warm ไปด้วยในตัว ขออนุญาตถอดแว่น แล้วเราก็จะประคบลงไปนะครับ tap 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 ไปฮะ ทาครีมกันแดดแล้วก็ช่างมันเถอะเราเชื่อว่าการบำรุงมัน ซ้ำซากมันจะยังทำให้ผิวเราดีอยู่ <laughs> นะครับ ชอบผิวหน้าตัวเองมากเลยอะตอนเนี้ยคือผิวหน้าดีแบบดีแบบสีผิวของผมอะนี่คือสีผิวผมเป็นสีผิวนี้เลยนะแต่มันเป็นสีผิวที่แทนแต่มีความเนียนใสอะผมชอบอะมันไม่จำเป็นต้องขาวแล้วอะ ผิวมันดูสุขภาพดีอะครับ กลิ่นจะบอกว่า สุด หอมอะไรสุดบอกแล้วว่า Guerlain อ่ะทุกตัวที่รีวิวเกี่ยวกับ Guerlain นะเรื่องกลิ่นนะมาเบอร์หนึ่งก่อนเลยอ่ะกลิ่นดีมากกลิ่นเป็นผู้ดีนี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่สุดบอกเลยอันนี้ดีจริงกลิ่นดีนะครับ เนื้อสัมผัสเป็น oil นะครับเป็น face oil ก็จริงแต่ไปแล้วนะครับเห็นไหมหน้ามีความชุ่มชื้นขึ้นนะครับ มีวาววเห็นไหมแต่ไม่ได้มันเห็นไหมไม่ได้มันเมือกอ่ะ ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนาไม่อะไรนะครับมีแต่ความชุ่มชื้นที่แบบโชว์ผิวแบบสุขภาพดีดูผิวอิ่มน้ำอะครับผม โอเคเลยนะครับ มีแอลกอฮอล์ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับผม ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแต่มีน้ำหอมฉะนั้นก็น้ำหอมก็มีเยอะพอสมควรแต่เป็นน้ำหอมที่ดีอ่ะแต่ก็ไม่แน่ถ้าใครแพ้ก็อาจจะต้องไป test ดูก่อนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของผลลัพธ์กันนะครับว่าเขาให้ผลลัพธ์ที่ดีกับผิวผมยังไงกันบ้างนะครับผมจะบอกเลยว่าช่วงฤดูร้อนที่นี่เนี่ยไอ้เจ้า Watery Oil เนี่ยผมจะใช้แบบเฉลี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะแค่2วันนะครับและจะใช้แค่ตอนกลางคืนนะครับแต่ถ้าตอนฤดูหนาวเนี่ยเมื่อตอนต้นปีที่ผมเริ่มใช้เขาก่อนเนี่ยผมใช้เขาทุกคืนนะครับผมกลางวันไม่ค่อยอ่ะไม่อยากเสี่ยงนะครับเพราะไหนเราจะต้องมีกันแดดอีกใช่ไหมครับกลางวันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าออยเนี่ยเราจะใช้แค่ตอนกลางคืน สำหรับคนนอนห้องแอร์หรือคนทำงานออฟฟิศตอนเช้าที่ห้องแอร์เนี่ยก็ใช้ได้นะครับกลางวันนะครับส่วนกลางคืนเนี่ยคุณก็ใช้ปริมาณที่เยอะขึ้นได้ถ้าคุณนอนห้องแอร์แต่ถ้าคนที่ไม่ได้นอนห้องแอร์ตอนกลางคืนเนี่ย ก็ใช้แต่ให้ลดปริมาณลงนะครับผม แต่จะบอกเลยว่าเป็น oil ที่เนื้อเบามาก เหมือนแทบจะทาแบบเผลอๆเนื้อเบากว่า serum บางตัวอีกนะจริงๆ serum บางตัวเนื้อหนักกว่าไอ้เจ้าตัวนี้อีกนะพอมีคำว่า oil เนี่ยอย่าเพิ่งกลัวนะครับผมแม้กระทั่ง cleansing oil เนี่ยเฮ้ยคนหน้ามันเอา cleansing oil มาล้างหน้าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องว่าผิวเป็นอะไรนะครับผิวสภาพไหนนะครับแต่มันเกี่ยวกับเรื่องว่าจุดประสงค์ของการใช้ของเจ้าผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับผม Oil เนี่ยเขามาเพื่อเป็นการบำรุงผิวหน้า แล้วก็เคลือบนะครับ เคลือบผิว กักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวของเรา อันนี้คือจุดประสงค์ของ oil บางตัวเป็น serum ที่บำรุงไปไม่รู้ว่าระเหยออกหรือเปล่า เพราะไม่มีส่วนของ oil ในการเคลือบกักเก็บไว้นะครับผม นะครับ เดี๋ยววันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าสนใจนะครับผม แล้วอยากไปซื้อมาลองใช้เนี่ย ไป test ที่เคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ในเรื่องของน้ำหอมนะครับ เพราะว่าเรื่องอื่นคุณอาจจะไม่แพ้ก็ได้ แต่ก็ไม่แน่ก็มีเรื่องของสารสกัดจากผึ้งนะครับ ใครแพ้ละอองเกสร ใครแพ้ดอกไม้ แพ้สารสกัดตัวไหน ให้ไปลองก่อน เพราะว่ามันก็มีความออร์แกนิกนะครับ บางคนแพ้ละอองเกสร แล้วอันนี้ก็ผึ้งเนี่ยเขาก็เป็นสารสกัดที่เขาไปเอามาจากเกสรดอกไม้นะครับผม ก็อาจจะมีความแพ้ได้ ให้ไป test ดูก่อนนะครับ แล้วก็ test โดยการป้ายหลังหูหลังแขนนะครับ แล้วก็สังเกตผลใน 30 นาทีว่ามี ผื่นผดแสบร้อนคันหรือเปล่านะครับ ถ้ามีให้รีบไปล้างออกนะ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันราคาสูงพอสมควรเลยล่ะ ก็ไม่พอสมควรนะ <laughs> ก็มากอยู่ ฉะนั้นถ้าใครไม่แน่ใจไป test แล้วหรือว่า test แล้วก็ยังไม่แน่ใจก็ให้หาไซส์ที่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ หรือเป็น travel size ก็ได้นะครับ เป็นไซส์ขนาดทดลองมาลองใช้ดูก่อนในร้านแบบ pre-order หรือว่าร้านค้าออนไลน์นะครับ แต่ถ้าใครมั่นใจแล้วว่า ผิวฉันแข็งแรงมากพอที่จะใช้เจ้าตัวนี้ ก็จัดไซส์เต็มมาได้เลยครับ ไซส์เต็มเขามี 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 30 ml นะครับ กับไซส์ 50 ml ตัวที่ถืออยู่นี่เป็นไซส์ 30 ml ซึ่งก็มีความใหญ่แล้วนะครับ มีความใหญ่ปริมาณก็เยอะมากแล้ว จริงๆสำหรับผมเนี่ยผมซื้อ 30 ml เกือบจะทุกตัว เพราะว่าเราใช้หลายตัวใช่ไหมครับ เรา คือการเปิดใช้แล้วอ่ะมันมีระยะจำกัดอยู่ว่าอาจจะปีถึง 2 ปี ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะใช้หมดไหมนะฮะ ฉะนั้นซื้อน้อยๆ ซื้อไซส์ที่ไม่ต้องใหญ่ แล้วก็จะได้เวียนใช้ได้หลายตัวในระยะเวลาอันยาวนานนะครับ เลือกใช้ตรงกับสภาพอากาศ สภาพผิวและปัญหาผิวนะครับ แล้วก็ดูเรื่องปริมาณให้ดีนะครับผมเอาล่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ยังไงรบกวนกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งทิ้ง ให้เป็นกำลังใจสำหรับผมได้ลุกขึ้นมาทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะครับผม さよなら。